What the heck What the เหี้ยอะไรวะเนี่ยฮะไอ้สัตว์กูฟันโดนเต็มๆเอ้านิ่ง เรียบร้อย ว่าเกมแม่งมีปัญหาแน่เลยเอาผมนิ่งๆนะ มันทำลายกฎมันโดนตามล่าไอ้เหี้ยมา ช่วยกันนะพี่น้อง เออ เอ้ากูช่วยมึงคนเราได้ ได้ มึงเจอกู <laughs> ฉลาดจังเลยพวกมึงกันนะ ฉลาดจังนะพวกมึงอะ นับถือเลยฉลาดชิบเป่งเลย มา กดกระโดดแล้วนะเกมควายเอ้านี่กี้ผมฟาด ผมฟาดโดนมันใช่ปะแทนที่จะได้คิวไม่ได้เกม <laughs> เกมมันดีครับอย่าไปด่า เกมมันดีจริงถ้าไม่ดีไม่คงลงหรอก ปัญญาอ่อน ค่าคิวฟรีคิวฟรีต้องมาที่หนึ่ง เพลงอะไรวะคุณๆน่ะ เหมือนเคยได้ยินมาก่อนสปาร์ตา ยัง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 ไม่สปาร์ตาสับไอ้เหี้ยนี่แบกรูส หนีก่อนนะนิสัยไม่ดีอย่าไปคบกับมันนะ แม่งแบกตลอดแล้วแบกกดแล้วครับ รูสกับรออันไหนคือ แรงกว่ากันฮะรอครับรอคือกฎหมายทางการรูทคือกฎเฉยๆกฎหมายแบบกฎหมายเมืองแหละรอ รูทก็กฎหมายแบบจำพวกเกมต่างๆนะ ฝึกเล่นหมัด เฮ้ยเชฟกระทะเหล็กออก หนีไปไหน เอ้า อืมอืม อืมเฮ้ยเสือกโอ้คนเราคอมโบระหว่างนะสัตว์ส้นตีนอัดปากอะ เอามีดแทงคอแม่งเลย โง่ปัญญาอ่อนไอ้ เนี่ยมาดิไม้ตำรวจเหรอโอ้โหมันต้องเป็นสลับกูไอ้โง่อืมมามา อย่าหนี โอ้ไอ้ไฟ ใครเล่นอาวุธก็ไม่ชนะหรอกครับ ต้องใช้เป็นนะมาเชฟกระทะเหล็กออกโลมันเนี่ย เอา มา เอา เอาโอ้โหมันคอมโบกูอ่ะเอาเกม โอ้โหมันงี้มันต่อยผมน็อกสองข้างเลยสองหมัดนะ เกม เติมเลยนะผมเติมกระทะทองให้นะ อันนี้ตอนคืนเหรอ ยังเลย น้ำจะท่วมอะเห็นระเบิดปะ อัปเดตใหม่เหรอ อย่าเสือก มาโอ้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 เอาดิโอ้ดูดิ คนไทยอะ อะไรวะระเบิดมาจากไหนวะ นี่สปาร์ตา โอ้โหกูสี่คูณร้อยก่อน พี่ผมขอโทษ พี่ขอโทษ พี่ผมขอร้องอะ คือการต่อยหมัดแบบพี่แบบเนี้ยมันเสี่ยงฮะ อืมเอ้าเอ้า เอ้า อืมไม่ไหวแล้วมา ไม้กระบองฟาดเร็วฮะ เสียงเป็นผู้หญิงแต่เสียงผู้ชาย <laughs> เกม อาวุธครบว่ะมา เฉียวระเบิดว่ะ เกมอัปเดตใหม่ครับคือไม่ทำเป็นน้ำท่วมอะเพราะคนแม่งด่า บองบองบองโอ้โหเจ็บนะนะจับนะเจ็บนะ อย่าหนีคนเรา คนจริงเขาไม่หนี เรียบร้อยหัวแตก เอามา มา มาโอ้โห ผม ขวาล้างซ้ายดี โอเค หัดพัด เลือดยังไม่เต็ม ใครมันอะไรวะระเบิดลงเฉี่ยวหัวด้วย นี่มันเลดโซนในเกม Roblox ใช่ไหมนะ โอ้โหมามาไอ้เหี้ยนิสัยเหี้ย เอาเอา เกมที่กูชอบที่สุด แทนที่กระทะจะช่วยเหี้ยอะไรมั่งแม่งไม่ช่วยกูเลย อย่าหนีคนเรา หนีแล้วได้อะไรขึ้นมาหนีแล้วจะได้อะไรขึ้นมามึงมันโง่มันช้านะ คิวฟรีครับอย่าด่าว่าผม spawn kill เพราะมันไม่เล่นเกมอะมัน เอ เอฟ เค ไอ้ไฟล์ มา นี่เล่นอัพอะไร ดับแรกอาวุธ ที่เน้น ผมตอนเล่นไม้เบสบอลครับแผนใหม่คือไม้เบสบอลช่วยตีเสร็จๆเร็วๆเสร็จๆส่วนกระทะคือจบท้ายครับ ผมตั้งอาวุธแบบเนี้ย อ้าว กูเสียวหลังอยู่นะ Perfect Landing อย่าหนี มามาอ่ะ มามาอย่าหนี คนเรา คนหนีนิสัยไม่ดีไอ้เฮียนี่สะทุน <coughs> สัตว์วิทลีโยเยอร์เปล่าวิทลีโยเยอร์ยังมึงอะ โอ้เกมแม่งปัญญาอ่อนชิบหายเลยกูฟาดไปโดนหัวเต็มเต็มแม่งบอกโดนตัวเนี่ยเขาเรียกว่าเกม balance not balance เลย ไม่ balance อะเกมมันก็เป็นแบบเนี้ยสภาพโง่ๆศพตัวหนึ่งอะไอ้สัส ไอ้ควายเอ้ย ยาวอ่อนชิบหาย ซ้ำให้พี่ ซ้ำให้อืมอืมซ้ำให้อืมซ้ำให้พี่เผื่อผมซ้ำให้ ไอ้ควาย ผมบอกแล้วผมสายซ้ำ หน่วย support ทีมอะซ้ำอย่างเดียวไม่ช่วยอะเฮีย มา เพลงแม่งเข้าได้ว่ะติดลิขสิทธิ์เปล่าวะ เสียงผมไหมผมดังไม่กลัว ไม่ยินหรอก ไปไปไป ไอ้เหี้ย ผมเบาเสียงไงวะแป๊บ โอ้โหไอ้เหี้ยเกียกแสกกระเบอยังเรือลกว่ะ เห็นที่ใดกูอยากเรียกตำรวจมาจับมึงจริงๆชนเผ่าดึกดำบรรพ์แม่งดุด เกมกูมึงเกมแล้วตอนนี้ กูช่วย ว้า กูกดหยุดแล้วนะเกมกูซัดแม่งเลย เกมอะไรของมึงวะกูกดผมกดหยุดแล้วนะ ตอนนี้เล่นอ้าวดักคิวโอ้ยเหี้ยนิสัยไม่ดี โคตรเหี้ยหน้าสาหน้าหีพ่อมึงสีวังคลังสสามิตายขอบคุณครับพี่คน ทางใครทางมัน อับปีครับไอ้เหี้ย spawn kill ไม่ spawn kill มัน เอ เอฟ เค แต่นี่ spawn kill spawn kill เหี้ยกว่า เอ เอฟ เค คิว นะฮะ เอ เอฟ เค คิว ได้ฟรีอะ เพราะว่ามันไม่เล่นเกมแม่งเปิดจอไว้ทำเชี่ยเลยเสือกไม่เล่น หลบหลีด ชุมชนก่อนนะ แม่งอะไอ้เหี้ยไหนได้คิวฟรีอะ ไอ้ควายขอโทษครับพี่ พี่ผมแค่อยากคิวตัวหนึ่ง พี่ เอ้ยพี่คนละมุมคนละทางนี่ไอ้เฮียนูบเนี่ย ไอ้นี่ ใครสั่งสอนให้ รอ โง่ อยู่ที่สามเลยก็สวยเลยไอ้นี่แม่งไม่เล่นนะถือว่าเขาเรียกว่าฟิลคี มาขอโทษครับพี่พี่ ตัวใครตัวมัน ว้า กูยังรอดเนี่ยที่แม่งใช้ไม่เป็น เอ้า โหบองเลยกู โอ้ยพี่ตำรวจต้องใช้ ไอ้นี่เสื้อแดงแน่เลย ไม่แย่งของตำรวจมาจากไหนวะ ของรัฐดิพี่ผมขอโทษ โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ย อ้าว จำไอ้กระเป๋าเฮี้ยนี่ไว้นะฮะ ไอ้จอบที่แม่งแทงคอผมแม่งไปแทงคอแม่มันที่นอนโรงพยาบาลอยู่ไอ้เหี้ย มาไปโอ้อ้าวสวนกลับไม่รอดนะมึงอะ ตาย ผมยังที่สามอยู่นะฮะ ได้มา อะไรมึง เกมไม่ เยี่ยมเยี่ยมสุดๆไป เท่าไหร่วะดูสกอร์ไม่เป็น ไอ้เคียนี้แม่งไม่เล่น มาเล่นทำไมวะแบบนั้นมันได้คิวฟรี อย่าง ใครตายลงศพใครวะอ๋อ พอตเตอร์ เออเล่นดาบเล่นดาบเล่นดาบ โอ้ยโคตรเหี้ยเลย โอ้ยเชี่ยเชี่ย เชี่ยเชี่ยเชี่ย สี่คูณร้อยก่อน ด่าเหี้ยอะไรมึงอีทองอี ทองเออ ด่าเหี้ยอะไร รำคาญ ระเบิดอะไรวะไม่กระเด็นเต็มเลย ไอ้เหี้ยเฉียวชิบ หมาอย่าหนีคนเราอย่าเก็บอาวุธก่อนเด็กไม่ดีไม่ควรเก็บอาวุธก่อน ถ้าเด็กเหี้ยมึงเก็บอาวุธไปเลย แน่จริง แน่จริงอย่าเล่นอาวุธ เออเออ เยี่ยมเยี่ยมสุดๆไปเลย มึงอีดอก ไอสัตว์โอ้ เป็นหลักการแบบนี้ฮะทำไมครับมันอยู่แบบนี้แล้วก็ ปล่อย มาไม้พองตำรวจ ไอ้ฮิ โอเคได้ มึงมึงไปมึงไปไหนก็ ไป กูบอกให้ โอ้ยเกมนี้ กูรอด กูโจแล้วกูโชว์พวกมึงแล้วกูรอด กูรอดอย่างเหี้ยเลย เหี้ยสุดๆเลย ไอ้สปอนคิวเอาไอ้สัตว์ลูกกะลี กูช่วยด้วยอะ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเกินเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยหนีหนีหนีด่านตำรวจ หนีด่านตำรวจไอเนี่ย เกมเหี้ยสุดๆไปเลยโอ้โหชิบหาย แม่งระบบการต่อสู้กูก็เออแล้ว โอ้ยเหี้ยหน้าหี หน้าหีว่ะมานี่ไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ยเครื่องแบบนี่ถ้าถอด ที่ฉาย ฉายกลางกลางคืนออกว่าใช่เลย โอ้ยระวังมีดไปปาดคอแม่มึงเด้อ รู้จักป่ะพี่เต็มฟรีรันนิ่งไปกระทืบหัวพ่อมึงไง พี่พี่ หลบทาง หลบทาง ไอ้เหี้ย พี่พี่เขาลอง ตามอย่าทำอะไรผมเถอะหลบ หลบ ขอโทษ อี อีก็ หลบไปดิ มึงหลบไป ผมเคยหลบไม่หลบอีก อืมสัตว์ฟาดก่อนไปแล้วอะ เอาเกม โอ้ยเหี้ยกระจอกมา ดูดิ ไอ้ควาย โอ้ โอ้ เกมไม่เหี้ยแบบนี้มึงไม่ต้องมีก็ได้นะ จ๊อบอยากแทงคอพ่อมึงเห็นดำเหลี่ยมไหมแทงคอพ่อมึงทีนึงกูรู้สึกเลยคอพ่อมึงรุดแน่เลย โหอุ๊บอุ๊บ มาสปาร์ต้ารู้จักปะ
Could catch on at some point it's just two guys.
Buys enough time to unload with the ordnance set. Then we'll rescue your kid.
And if you manage that,
สวย
Keep your head down.
กูไม่เว้นหรอกคนไทยอ่ะอืม มา ระวังเป็นเขขาแม่มึงแล้วกัน นาย เอาคิวอะสปอนคิวเรียบร้อยโอ้โหไม่ตายมันไม่ตายไอ้เชี่ยโอ้โห มึงใส่พระองค์ไหนวะเฮ้ย มันไม่ตาย มันใส่พระองค์ไหนวะ ว่าหลวงปู่เข็มแน่นอนเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อยู่คงคงกระพันเนี่ยไอ้เหี้ย อยู่คงคงกระพัน
เฮ้ยพอเยอะเว้ย เดี๋ยวเว้ย
โอ้ ระวังกระทะไปฟาดหัวพ่อมึงตายคาห้องครัวเด้อ จัดเยี่ยมไปร้านอาหารพ่อมึงอยู่สวัสดีครับพ่อหยิบกระทะฟาดจดหน้าเท่าเกาแต๊ดบึ้มหน้าอีกเอาเพิ่งเล่นเหรอพี่ พี่เพิ่งเล่นเหรอ พี่บอกเกมนี้คือเกมอะไรมึงไม่ต้องรู้เรียบร้อยลื่น เรียบร้อย พี่บอกยาพี่เพิ่งกลับมาพี่พี่เพิ่งพี่เพิ่งขี้ กูไม่สนว่ามึงขี้เลยมึงทำอะไร เรียบร้อยขาหัก คนเล่นใหม่จริงอะผมเชื่อเลย อย่าหนีพี่ อาวุธทรงคงประพันธ์มา คอนฟิลสวิตเหรอ ดีเลยอะเกมโง่ชิบหายแม่งดีเลยโอ้ปวด เกมแบบนี้มึงไม่ต้องทำก็ได้นะทางผีปืนส้นตีนแบบนี้ แม่งไม่มีอะไรกันเลยไอ้เช็ดแม่ วิดเดนห้องไปเดนที่หัว ห้องไปไป ไอ้เชี่ย มามา มึงอยู่คงกระพันมาเยอะ มา มาดาบกับมีด มาดาบกับมือ ไอสัตว์ฟันไม่โดนเลยโง่ มามา อย่าหนี อะไรตามหลังกูมาวะเฮ้ย โง่ไอสัตว์ไฟ บอกว่ากูอยู่คงประพัน อยู่ยงคงประพันอยู่ยงคงประพัน อยู่ยงคงประพันขึ้นมามึงตาย ขึ้นมามึงตายกูบอกแล้วไม่ฟังไม่เชื่อ อยู่ตรงคงประพันอะกลัวที่หนึ่ง มึงมาทำอะไรอยู่ยงคงประ เกมแม่งอย่างชอบเลย เช็ดแม่ อยู่ยงคงประพันธ์มาแล้วจ้า ตายไอ้เหี้ยตายทั้งคู่ไปเลยสัตว์ เช็ดแม่มา ตำรวจโง่มันก็เหมือนลุงใครบางคนเลยนะ บริหารประเทศไม่เรื่องซื้อแต่เรือ จัดใครวะประเทศเลยวะ อ๋อ โอ้ยไม้ตำรวจ เออใช้ให้เป็นประโยชน์ ใช้ให้เป็นประโยชน์ก่อนประโยชน์นี้ ว้าย พี่พี่พี่จ๋าพี่ผมขอโทษพี่ไอพี่จะไล่ตูดกูแล้ว มันจะรอกูดูแล้วมันจะเอากูตูดกูแล้วมาทำ มาทำอะ โอ้กูกดซ้ายแล้วเกมมันยาอ่อนไอ้เหี้ยบดแรงแม่งไม่เล่นนะไอ้สัตว์เกมดีๆมึงก็ควรเล่นเด้อ โอ้เสือกกระเลือนจังเลยไอ้โง่ไอ้เหี้ยดักคิวชาวบ้านเขาไอ้ชิป ระวังจากกระเบือยังเรือลบไปฟาดหัวพ่อมึงแตกขาดโคกส้มตำเด้อไอ้สัตว์ ตำให้หมาแดกแม่งเลยหัวพ่อมึงอะกระดูกหัวกระโหลกแม่มึงอะ ไอ้สัตว์ เหี้ยจริงๆสปอนคิวไอ้เหี้ยเกิดมาให้ใครวะแม่งถือสักกระเบือยังเรือลกมาเลย สักกระเบือฟาดกูเฉยเลย เอ้าอุ๊บเอ้าไอ้ มึงก็เครียด ได้ ใครวะฮะ แม่งเอาให้เลือดบดตัวเลย เลือดบดตัวมึงจักปะ หายไปไหนอะ อยู่นี่นี่วะ จะเลี้ยวซ้ายเหรอ เลี้ยวซ้ายก็ไม่รอด เสียบ ยังยังเสียบ เสียบเสียบเสียบใครโทรมา แป๊บหนึ่งทีเนี้ย เฮ็ดแม่เพื่อนโทรมากูซัดแม่งแม่งพอแล้ว ไม่ไหวแล้วครบสามสามสิบนาทีปุ๊บเลิกเลย งุดหงิดแล้วนะ เกมแม่งมีแต่หมัดตีนไอ้เหี้ยคนแม่งใช้อาวุธกับกากเกินไอ้สัตว์อาวุธก็ไม่เก่งเหี้ยอะไรมากหรอก ส่วนเกมนี้เป็นอะไรกูต่อยไม่ พอห้าสิบคิวจบ เกมนี้เท่ากับโคตรดีเลยเล่นแล้วกูจะซัดใส่ developer นั่นไอ้เหี้ย